สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับตอนเช้าเช้าวันนี้นะครับตอนเช้าเนาะ วันนี้ได้พาลักกี้ขึ้นมาก่อนเพื่อนนะครับ เพราะว่าพ่อขวัญได้ ตัดหญ้ามาเร็วนะครับ วันนี้ก็ได้อาบน้ำให้น้องเร็วนะครับทีนี้น้องลักกี้ไม่เจอเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้จะทำยังไงเนาะ รอเพื่อนๆมาก่อนเนาะน้องอันดาก็ยังไม่มาเลยนะครับ น้องตัวเล็กของเรายังไม่มาเลยนะครับ น้องอันดานะครับพ่อขวัญยังไม่ได้พาขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับพ่อขวัญสงสัยไปตัดหญ้าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ น้องลักกี้เนาะตอนนี้ก็กินหญ้ารอก่อนนะครับลักกี้นะครับรอเพื่อนๆมาก่อนนะครับหญ้าก็ไม่อยากกินแล้วนะครับ คิดถึงเพื่อนๆนะครับ คิดถึงน้องอันดาตัวเล็กของเราหรือเปล่านะครับ คิดถึงน้องของบัวบานหรือเปล่านะครับน้องอันดาก็เป็นน้องของ บัวบานนะครับ น้องของบัวบานเนาะลูกของพลายเบิร์ดนะครับ น้องอันดาเนาะ ตอนนี้ก็รออยู่นะครับ รอ น้องอันดาอยู่นะครับ เมื่อไหร่หลานอันดาจะมานะครับ คิดถึงแล้วเนาะหลานเมื่อไหร่จะมานะครับพ่อขวัญก็ไปตัดหญ้ามาช้าหรือเปล่าวันนี้ครับ ไม่เห็นพ่อขวัญด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ยังไม่เห็นรถเลยสงสัยไปตัดหญ้าอยู่เนาะยังไม่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ ลักกี้ของเราก็รอก่อนนะจ้าลูกเนาะรอก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกไป <coughs> วันนี้ไม่ได้ออกไปเดินเล่นนะลักกี้วันนี้ อ๋อไม่อยากเดินเล่นครับ ขออยู่กับน้องอันดาก่อนวันนี้ครับน้องอันดาก็ยังไม่มาเลยรอก่อนนะลูกเนาะ รออันดา เดี๋ยวอันดาก็มาแล้วคิดถึงหรือเปล่าคิดถึงใหญ่เลยนะครับ ลองเรียกหาเลยลองเรียกหาเพื่อนๆนะครับ วันนี้เพื่อนๆยังไม่มาเลยเนาะ ขึ้นมาก่อนเพื่อนก็อย่างนี้แหละครับ จะคิดถึงกันนะครับช้างแต่เชือกครับตอนนี้ก็กินหญ้าไปก่อนนะจ๊ะ อ๋ออร่อยไหมอร่อยครับ กินหญ้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับน้องอันดายังไม่มานะครับ ขอกินหญ้าก่อนเนาะ อ้าวเป็นอะไรอีกเนาะลักกี้เป็นอะไร คิดถึงน้องอันดาคิดถึงเพื่อนๆหรือเปล่าเนาะ อ้าวเล่นโต้ใหญ่แล้วโมโหแล้วโมโหแล้วเมื่อไหร่จะมาเนาะ เพื่อนๆเมื่อไหร่จะมานะครับ น้องอันดาเมื่อไหร่จะมานะครับคุณป้าลักกี้คิดถึงแล้วนะครับ หลานมาแล้วจ้าน้องลักกี้นู่นครับ ไม่ใช่ลูกตัวเองก็คิดถึงเหลือเกินนะครับลักกี้เนาะ คิดถึงเด็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ดูที่ครับดูท่าของน้องครับ ความคิดถึงความห่วงใยเป็นยังไงนะครับ วันนี้เอา ลองเรียกใหญ่เลยครับตอนนี้ลองเรียกใหญ่เลยนะครับเมื่อไหร่จะมานะครับอันดามาแล้วนู่นอันดามาแล้วได้ยินเสียงอยู่ครับตอนนี้ อ้าวดีใจใหญ่เลยมาแล้ว ดูครับเป็นอะไรเนาะตอนนี้เป็นอะไรนะครับ รอก่อนนะลักกี้นะครับเป็นอะไรจ้า อ้าว น้องอันดามาแล้วนะครับตอนนี้น้องอันดามาแล้วลักกี้น้องอันดามาแล้วนู่น <coughs> ขึ้นมาแล้วนะครับน้องอันดาตัวเล็กของเราเนาะมาแล้วนะครับหายคิดถึงหรือยังเนาะน้องตัวเล็กของเราเนาะ มาหยอกล้อกันก่อนเร็ว นี่น้องอันดามาแล้วจ้า คุณป้าหายคิดถึงหรือยังจ้า <laughs> กินก่อนครับตอนนี้กินจอ เอา จุบกันใหญ่แล้วจุบกันใหญ่แล้ว
เกียร์แข่งที่อาแน่หนึ่งลองจะมัน หวยมาเดินลงหวย
อ๋อคิดถึงกันนะครับเมื่อกี้ลองเรียกหาใหญ่เลยนะครับตอนนี้ก็มาแล้วมาแล้วเอามาอีกเชือกหนึ่งแล้วนู้นครับมาอีกเชือกหนึ่งแล้วน้องทองเงินครับมา ทักทายกันใหญ่แล้วมีเพื่อนเยอะแล้วตอนนี้มีเพื่อนเยอะแล้วน้องอันดาว่าไงลูก อ้าวคิดถึงคุณป้าแล้วนะครับตอนนี้ครับน้องอันดานะครับ
ต่อก็จน
ลองเรียกใหญ่เลยนะครับ
นะอีเบรกของด้านอะไรเท่าไรติดตั้งอาจจะแต่ดอกยิงในยันโดนเลยจ้ะ เตะในกับปัด
อ๋อคิดถึงใหญ่เลยนะครับน้องอันดาตัวเล็กของสนของเรานะครับตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ลองเรียกหากันใหญ่เลยตอนนี้พาลักกี้ของเราเป็นยังไงครับ ดีใจแล้วเนาะ
มือตั้งรักทำไมยิงเลย
ดีใจแล้วนะครับได้เจอเพื่อนๆแล้วนะครับได้เจอน้องตัวเล็กของเราแล้วนะครับ <coughs> น้องอันดาจอมซนของเรานะครับสนเหมือนพี่ชายบัวบานหรือเปล่านะครับน้องอันดาเนาะเป็นลูกของพ่อเบิร์ดนะครับกำลังสนเลยนะครับตอนนี้ครับ ดูความรักความใคร่ของน้องโอ้ยคิดถึงกันแล้วคิดถึงกันแล้วนะครับเมื่อกี้ห่างหายกันนานเนาะตอนกลางคืนไม่ได้อยู่ด้วยกันครับแต่ตอนกลางวันนี่อยู่ด้วยกันตลอดนะครับก็จะคิดถึงกันมากๆเนาะ จุ๊บอย่าจุ๊บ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  จุ๊บแล้วจุ๊บโอ้ยคิดถึงใหญ่แล้วนะครับตัวเล็กของเรานะครับรูปหล่อเหมือนพ่อเลยเนาะรูปหล่อเหมือนพ่อเลยครับ ลักกี้ก็ชอบเหลือเกินครับชอบหยอกตัวเล็กโอ้ยความสนของตัวเล็กก็เป็นยังไงดูสิครับมาดูความสนของน้องครับน้องตัวเล็กของเราครับน้องอันดานะครับน้องชายของบัวบานนะครับมาดูครับน้องชายบัวบานครับจะหน้าตาเหมือนกันไหมครับรูปหล่อเหมือนบัวบานไหม รูปหล่อเหมือนกันเลยเนาะรูปหล่อเหมือนกันเลยนะครับน้องอันดาของเราครับรูปหล่อเหมือนพี่ชายหรือเปล่าโอ้สวัสดีใหญ่เลยตอนนี้อยากกินกล้วยหรือเปล่าเนาะ อ้าวคุณป้าของเราก็หยอกล้อเล่นใหญ่เลยนู่นครับหยอกล้อกับน้องอันดานะครับหยอกล้อกับน้องอันดาอ้าว ลูบกันแล้วลูบกันแล้วจุบกันแล้วครับตอนนี้ครับความรักความใคร่ของป้ากับหลานกับน้องอันดานะครับเป็นน้องชายของบัวบานนะครับน้องอันดานี่ก็จะเป็นน้องชายบัวบานนะครับแล้วเป็นลูกของพ่อเบิร์ตนะครับอยู่สวนนงนุชนะครับแล้วก็เป็น ลูกของแม่พลอยเนาะน้องอันดานะครับ เมื่อก่อนชื่ออะไรพ่อขวัญก็ไม่รู้นะครับแต่มาอยู่ที่นี่เขาตั้งชื่อให้น้องอันดาเนาะ แต่อยู่ที่สวนนงนุชไม่รู้ชื่ออะไรนะครับพ่อขวัญก็ไม่รู้นะครับ อ้าว ตอนนี้ก็ดูความซนของน้องอันดาครับกับคุณป้าลักกี้นะครับ น้องอันดากับคุณป้าลักกี้นะครับความซนของน้องนะครับ
มันเราแต่ละละปีอาเจียนไปแต่
สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์ครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับ